โอ้ย ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ก็นี่ได้โปรแกรมนี้มาใช่ไหมครับ ก็อย่างที่บอกนะ รูปนี่ไม่ต้องใส่ใจนี่ ชื่อโปรแกรมมัน Dota 2 Workshop 2 Alpha นะครับ กดเข้าไป บอกก่อนวันนี้จะมาสอน ทำให้ creep เดินเป็นทางนะครับ แล้วก็ทำให้ creep เนี่ยฮีโร่ด้วยตี tower ได้เฉพาะ tower แรก และ tower ต่อไปต้องทำให้ tower แรกแตกก่อนนะครับถึงจะตีได้เนาะ แล้วก็สร้าง map นิดหน่อยนะ นี่เปิดโปรแกรมมาปุ๊บ นี่กด create empty add-on นะครับ พิมพ์ตึ๊ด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 กด create นะครับ แต่ผมไม่กดละ นี่ทำหลายอันละ อัดคลิป fail หลายรอบ ผมก็นี่ได้อันนึงเปล่าๆมา แล้วก็กด launch.a Dota 2 workshop หน้าตาโปรแกรมเปิดมาก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ตุ๊กตายาง เล่นมุกนี้ไป3คลิปละ แม่งเฟลหมด นี่โบลิ่งนะ นี่ลูกไฟ อะไรไม่รู้ช่างแม่ง แต่เรากดค้อนนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีจื้อ หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะ เปล่าๆ ว่างเปล่า อะไรกระพริบอะไร นี่เราจะทำก็กด new ได้ตารางหมากฮอตที่ใหญ่ที่สุดในโลกออกมานะ นี่ใครจะเล่นกับผม ผมไม่เล่นละ เล่นคนเดียวเถอะ อยากให้มันมีหญ้าให้เหมือนแมปอ่ะ มีหญ้าอันแรกกดตรงนี้นะครับ นี่ Tile Editor กดจึ๊ก yes ภาษาอังกฤษนี่ ไม่ต้องพูดถึงอะไทยยังพูดไม่ค่อยชัดเลย ด้านไหนดี ด้านนี้แล้วกัน ซูมออก บังคับจอให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาค้างไว้ นี่ ปึ๊บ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  แล้วก็สามารถกดไอ้ W A S D ได้นะ นี่ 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 ปึ๊บ หรือว่ากด Z หนึ่งที จึ๊ก นี่ จะกลายเป็น ปลายเนี่ย เมาส์เราก็จะขยับด้วย ไม่ต้องกด แล้วก็ นี่ บินไม่ได้ กด Z อีกทีก็ออก จึ๊ก เนี่ย เหมือนเดิมละ กดชิปค้างแล้วคลิกขวาลากจะเป็นการเลื่อนจอนะครับ หมุนลูกกลิ้งก็ได้ ก่อนอื่นนะ แบบทำแมปนิดนึง นี่กดตรงนี้ ตรงที่ปูย่าเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ ไหนวะ นี่ to property นี่ ถ้าหาไม่เจอนี่ นี่นะ นี่เป็น อะไร เนินนะครับ นี่มันจะบอกตรงล่างนี่ ถ้าเรา space bar มันจะ next to mode ก็คือ เนี่ย มันจะไหลมาทีละอัน อย่างนี้ กดหนึ่ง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 ทีหนึ่งทีหนึ่งที L เมาส์ก็คือเมาส์ซ้าย drag ก็คือลากนะฮะ ปึ๊บ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ากด Ctrl แล้วลาก มันก็จะบุ๋มเข้าไป นี่ สวยไหมสวยไหม shift เลย ถ้า Shift L เมาส์ก็จะเป็นพื้นธรรมดา นี่ไม่มีอะไร แต่ถ้ามา Shift แล้วก็ L เมาส์ นี่ ก็คือมันจะเอาพื้น standard มาให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็ลองไปเล่นดูนะฮะ ไม่ละ เข้าเรื่องดีกว่า นี่ เอาน้ำดีกว่าครับ ปึ๊บ สร้างเลย สร้างทางเดิน creep นะครับ หรือไม่ทันใจนี่ ถ้าไม่ทันใจนี่เลย radius นี่ 900 แม่ง enter จึ๊ก ใหญ่ไหมใหญ่ไหม หรือนี่จะทำภูเขาด้วย ภูเขา เอาเป็นไดแล้วกัน ภูเขานี่ไม่ดีนะฮะ ต้องภูเราภูเราดี ทำบันไดนี่ ถนนนี่คือ จะเป็นถนนนี่ฮะ เอาไว้รถวิ่งนี่ถนน แต่ถ้าถนนมันมาตรงบัก เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ช่างเถอะ เนี่ยมันจะกลายเป็นบันได เห็นไหม แล้วในน้ำก็จะมีหินด้วย นี่บันไดขึ้นมาปึ๊บปึ๊บ แค่นี้ ต้นไม้นี่เลือกได้หลายอย่าง นอกเรื่องอีกละ นี่นะครับ ผมเปิด2จอนะ เนี่ยมันเลือกได้ว่าเอากี่จอเนี่ย ผมเอาเนี่ย two view vertical เนี่ย จะเป็นจอบนกับจอล่างนะฮะ จอล่างก็เปลี่ยนเป็นนี่ กดตรงนี้
I'm Andrew Klavan. This
แล้วเอา Asset Browser
Today, in a
อังกฤษภาษาอังกฤษไม่ต้องสนใจนะ
truth so uplifting
มันผมพูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว
Victoria's Secret models. I
แล้วก็เลือกนี่ basic entity dot vmap ลากลงมา ปึ๊บกดตรงนี้เพื่อหมุนนะฮะ นี่ มันจะเป็น อะไรอ่ะ เหมือน เฮ้ยทำไมขาวๆวะ มันจะรวมอ่ะ คือไม่มีไอ้นี่เล่นไม่ได้นะ นี่จะเป็นฮีโร่เกิด ฮีโร่ เวลาเลือกฮีโร่เสร็จฮีโร่จะเกิดตรงนี้ นี่ไอ้พวกจุดๆนี่มันจะเป็น ประมาณว่า แสงของ map เนี้ย คือถ้าเรา เลือกฮีโร่ให้มันเกิดตัวเดียว ตรงนี้มีคนเดียวใช่ไหมครับ ไอ้จุดพวกเนี้ยเราก็ต้องหามาลงให้ครบ แต่อันนี้มันเหมือนเป็นยกเซต ง่ายดี ลองมาหลายทีละ ต่อไปจะทำให้ creep เกิดนะฮะ creep เกิดยังไงวะลืม นี่กดรูป อะไรเนี่ย หลอดไฟ entity 2 กดจึ๊ก พิมพ์ตามนะครับ good มันจะมี good กับ bad นะฮะ bad bad จะเป็นฝั่งไม่ดี good ก็เป็นฝั่งดี good นี่ เลนไหน NPC Dota Spawner good mid Creep เกิดเลนกลาง วางตรงนี้ จึ๊ก แล้วไงต่อ กดเมาส์ เข้าไปนะฮะ Object Property นี่นะ เนี่ย จะลากออกมาก็ได้ นี่
Democrats bravely standing directly in front of television cameras supported the war in the first place.
ครับ ขอโทษที่คลิปมันขาดไปช่วงหนึ่งนะฮะ เมื่อวานพอดีเพื่อนเข้าห้องมาก็เสียงดังก็เลยตัดออกนะครับ ยังไงวันนี้ก็มา ต่อจากเมื่อวานแล้วกัน เปิดโปรแกรมนะครับ ต่อจากอันเดิมนั่นแหละ เดี๋ยว ไม่อยากตัดอ่ะ เปิดไหนวะ ลืม ไฟล์ Open Make เมื่อวานถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ อะไรแมปโอเค นี่คือจุด creep เกิดนะ นี่ผมเอา ไม่รู้เมื่อวานบอกไปเอาใหม่แล้วกัน พิมพ์ไปเลย good นี่จะออกมา4อันนะ อันนี้ก็คือจะให้จุดฮีโร่เกิด เนี่ย creep เกิด3เลน เราเอา creep เกิด mid แล้วกัน วางได้อันนี้ละ โอเค แล้วก๊อปมาเลย มาตั้งเป็นชื่อ ความจริงชื่อนี่อะไรก็ได้นะ แต่ผมเอา ชื่อคลาสนี่แหละ ไม่งงดิ creep เกิดนะ เกิดเสร็จมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยทุกๆครึ่งนาทีใช่ไหมมันจะเกิดประมาณ 4-5 ตัวก็ เนี่ยเกิดมาปุ๊บก็ยืนตรงเนี้ยไม่ไปไหนอ่ะ ผ่านไปสัก10 นาทีก็เป็น100ไม่ถึงประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องให้มันเดิน โดยการ นี่ฮะ entity 2 มีอะไรบ้าง hard corner เลือกมา วางนะครับ ตั้งชื่อตรงนี้ name อะไรก็ได้ ผมเอาเป็น good way ทางที่ดี good keep way ทางของคีบฟังดี จุดแรก โอเค จุดที่1นะ ก็ก๊อปชื่อมา กดเมาส์ก่อน มาใส่เนี่ย ไอจุดที่ creep เกิดเนี่ย first waypoint ก็คือจุดแรกที่จะให้ creep เดินไป เอาชื่อไอตัวเนี้ยมาวางตรงนี้นะ good creep way 1โอเค มันก็ creep เกิดเสร็จ มันก็จะเดินมาตรงนี้ แล้วมันก็จะมากองตรงนี้ต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเดินไปเรื่อยๆ ตรงไปเลย โอเค Next นี่ next stop target ก็คือจะให้มันต่อจากจุดเนี้ยไปหยุดตรงจุดไหน เราไม่ต้องใส่นะครับ แต่เรามากดตรงนี้ กดนี่ translate to เพื่อจะย้าย นะ แล้วกดชิปค้าง แล้วมากดเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย เพื่อจะเลื่อนจุดนะ ซูมออก แล้วก็ปล่อย แล้วมาสังเกตตรงนี้นะ สังเกตว่าจุดแรกเนี่ย มันจะมีจุดที่สองโผล่มาเองเลยเห็นไหม สะดวกสะดวก ไอจุดที่สองก็คือชื่อของจุดนี้นะฮะ แล้วก็จุดต่อไปก็ยังไม่มีมันก็ว่างเปล่า ก็ทำต่อไป เอาซิกแซกหน่อยนะจะได้เห็นว่า creep มันเดินมาจริงว่ะ ทำคลิปอย่างนี้หลายรอบแล้วครับ เฟลหมดอ่ะ โอเค นี่มาดูชื่อก่อน V3 ไป V4 ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น V4 จุดหมายก็คือ V5 นี่ก็ต้องเป็น V5 ใช่ไหม แล้วไม่ไปไหนต่อก็นี่วาง โอเค คลิปเสร็จแล้วนะ ต่อไปแล้วก็มาทำ tower กันนะ มาตรงนี้นะฮะ นี่ นี่บอกก่อน ไอ้ layout เนี่ย เราจะให้มันมีกี่จอก็นี่4จอ จอเดียว เดี๋ยวผมเอาเนี่ย two view vertical โอเค ด้านบนก็เป็นจอสำหรับดู ด้านล่างเราก็กดตรงนี้นะเพื่อจะให้เป็นเลือกเนี่ย Asset Browser พิมพ์ Ancient อันนี้ก็ออกละ เอาแต่ได้นะครับ เพราะเรา ทำคลิป Radiant ไง ถ้าคลิป Radiant ก็เอาป้อม Radiant มันก็ไม่ตีครับ ตั้งชื่อนะ target name Ancient พิมพ์แนว นี่ว่า แบดฝั่งไม่ดี นี่ก็คือ ถ้าแปลตรงๆเลยก็คือ แปลเป็นไทยนะ สามารถตีได้ เมื่อ creep เกิด หรือว่าบน creep เกิดนี่แหละ creep เกิดตีได้เลย แต่เรายัง เราต้องให้ป้อมแตกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะวางป้อมนี่นี่นี่นะฮะ เงื่อนไขก็1จำนวนเงื่อนไข ก็คือป้อมสุดท้ายเนี่ยแตกปุ๊บสามารถตีได้เลย โอเค Tower เอาใกล้ๆเส้นหน่อยนะครับ ไม่งั้น creep มันไม่เห็น มัน creep มันสายตาไม่กว้างไกลพอ ไม่ต้องเหยียบเส้นก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ นี้ก็ได้ แต่อย่างนี้นะครับ เพราะ creep มันจะเดินมางี้ ป้อมมันไม่ถึงไง creep มันก็เลยไม่เห็น ใกล้ๆหน่อย โอเค เอาอีกป้อมไหมสองพอนะ มาตั้งชื่อป้อม Good Tower พิมพ์ถูกไหมเนี่ย หนึ่ง creep เกิดแล้วตีได้เลย โอเค เย็ด ตีเลยป้อมแรก นี่ก็ไม่ต้องมี นี่ความสามารถของป้อมนะครับ ยืด เอาเป็นป้อมเลนกลางป้อมแรก น่าจะเป็นแบบบางสุดแล้วก็ตีเบาสุดนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค ต่อไป Good Tower 2 creep เกิดอย่าเพิ่งตี เงื่อนไขหนึ่งก็คือป้อมตรงนี้ต้องแตกก่อน เดินทีละสอง นะ เอาละใกล้จะเสร็จละ มาตั้ง output ป้อมแรกก่อน Alternate Enter นะครับ ป้าบ หน้าต่างนี้จะออกมา มาช่อง output ด้านบนนี้ กด add เลือกว่าเนี่ย on tower kill ก็คือเมื่อป้อมนี้แตกแล้วจะให้ทำอะไรต่อ ก็คือให้เลือก ป้อม2สามารถตีได้ reduce in อะไรเนี่ย มันเป็นชื่อย่อของไอเนี่ย ไอ เนี่ย invulnerable เนี่ย ก็คือทำให้ตีได้แล้วกัน ลดค่า ไอเนี่ย อะไรอ่ะ ทำให้ตีได้ โอเค เสร็จก็ปิดไป ต่อมาป้อมที่สองนะฮะ Alternate Enter Add นะ เหมือนเดิม on tower kill ไป Ancient Bat นะ สามารถตีได้เลย โอเค เสร็จ อะไรอีก ไม่มีอะไรแล้วนะ จากนั้นก็เซฟนะครับ แล้วก็ build ไอ้ build นี่จะนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวคอมอาจจะแหลก กดเช็คถูกนี่ครับ จะได้มี minimap โอเค build เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ประมาณ2นาที 3-4 นาทีน่ะ หรือกดข้ามคลิปไปเลยก็ได้นะ ไม่ใช่คลิปดิ คลิป ยิ่งแมปใหญ่นี่นานสัสๆโอ้ขี้เกียจรอ เปิดเพลงไหม อู้เสียวค้าง
รักเธออยู่เหมือนเดิมถึงนานแค่ไหนก็ไม่ยอมให้เธอไปจากใจดวงนี้
เปิดอย่างนี้โดนลิขสิทธิ์มันเนี่ย
ยังคงมีเธอในหัวใจ อยู่เหมือนเดิม รักเธออยู่เหมือนเดิมถึงนานแค่ไหนก็ไม่ยอมให้เธอไปจากใจดวงนี้ เป็นความเจ็บปวดที่งดงาม ที่งดงามอยู่ในใจ
ขอให้คลิปนี้อย่าเฟลเลย โอ้ย
ตลอดไป
หลายครั้งละ
Choose your hero.
อ้าวมาแล้ว เบาเสียงเพลง อ้าวตัวอะไรดี แบทแล้วกันเมื่อวานก็แบทเนี่ยที่เสียไป เข้าสิ
If you don't ride into battle, you don't ride at all.
Prepare for battle.
Peel it out.
ผิดทาง
Keeping my knees in the breeze.
เดี๋ยวนะ ปิดเสียง A.A ก่อน ไม่งั้นมีลำโพงแตกอ่ะ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้ ได้โปรด หรือว่ามันจะตั้งค่าในนี้ไม่ได้ Master Volume กดแล้วนะ แค่นี้พอ
What a ride.
ลบ Level up 25ขนาดนี้ยังดัง ไอเทม ไม่ชอบจริง ไอเทม อะไร
30 seconds to battle.
นี่ โอเคโกง
Hell yeah! Yeah, yeah, girl!
Creep จงออกนะไม่งั้นได้อัดใหม่
One force fire coming up. Oh, yeah!
The battle begins.
ออกไหม โอ้ยออกไอ้เหี้ย
Carving the lane.
เนี่ยเห็นไหม creep จะเดินซิกแซกมา ไอ้ตุกอะไรวะ
Sorry.
YouTube แน่ๆเดี๋ยว
30
Hell yeah!
เห็นไหมเมื่อกี้ creep มาตรงๆใช่ไหมแล้วเราก็หักมุมตรงนี้
We ride!
เนี่ยเราแค่ให้มันเดินมาตรงเนี้ยไม่ใช่สั่งให้มันตี tower นะ ให้มันเดินมาตรงนี้แล้วก็ผ่านไป
Hey, up here!
นี่ตีแม่ง เนี่ยแล้วมันก็ซิกแซกมาตรงนี้ โอ้โห
What a ride!
นี่ มาตี Ancient เนี่ย จะตีไม่ได้นะ ต้อง tower นั้นแตกก่อน เนี่ย Ancient ก็ตีเราไม่ได้นะ เพราะมันไม่มีปืน อันนี้แหละครับ ที่คลิปหลายคลิปเนี่ย fail อย่างเงี้ย นี่วาดให้ดู อ๋อ ไม่เหมือนว่ะ
Steady on, girl.
ดู เดี๋ยว tower นี้แตกเราก็ตี Ancient ได้แล้ว เห็นหรือเปล่า
Shadow of the bat.
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะ
Radiant victory.
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวแป๊บนึง มาดูนี่ วันนี้ใครลงคู่ไหนมา
Yes! Yes!
โอ้ยช้า ใครมาขายผ้าเนี่ย วันนี้ลงคู่ไหนมั่ง เยดดูน โอ้โหเมื่อวานลงทิงเกอร์ไป2 อันแพ้หมด เงือบไปเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี